บริษัทภัทรนครโลจิสติกส์ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2554 สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ 50/1-4 หมู่ 4 ตำบลคอกกระบือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร และยังมีศูนย์บริการอีก 8 พื้นที่ คือ 1. สาขาเชียงใหม่ ควบคุมดูแลการจัดส่งประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง สาขาพิษณุโลก ควบคุมดูแลการจัดส่ง ประกอบด้วย จังหวัดสุโขทัย จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดแพร่ สาขานครสวรรค์ ควบคุมดูแลการจัดส่ง ประกอบด้วย จังหวัดพิจิตร จังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี สาขาอุดรธานี ควบคุมดูแลการจัดส่ง ประกอบด้วย จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดสกลนคร สาขาขอนแก่น ควบคุมดูแลการจัดส่งประกอบด้วย จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม สาขานครราชสีมา ควบคุมดูแลการจัดส่ง ประกอบด้วย จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสระบุรี จังหวัดชัยภูมิ สาขาอุบลราชธานี ควบคุมดูแลการจัดส่ง ประกอบด้วย จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร สาขาสุราษฎร์ธานี ควบคุมดูแลการจัดส่ง ประกอบด้วย จังหวัดชุมพร จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดกระบี่ และจังหวัดพังงา เป้าหมายทั่วประเทศไทย
สวัสดีค่ะ จอยนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงระบบฐานเศรษฐกิจของโลกสู่ภาคพื้นเอเชีย จะเห็นได้ว่าประเทศไทยตั้งอยู่ในพิกัดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสม เพราะประเทศไทยสามารถเชื่อมโยงทุกภูมิภาคของโลก หรือที่เราเรียกว่า Hub Logistics Hub Logistics จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ เช่นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการค้า การกระจายสินค้า การบริการต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในประเทศ และหนึ่งในอาชีพที่สำคัญต่อระบบการเปลี่ยนแปลงนี้คือ Transportation และ Logistics ค่ะ
เราให้บริการลูกค้าภายใต้แนวคิด Creative Logistics คือสร้างสรรค์การให้บริการคุณภาพ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า
สวัสดีครับ คนไทยทั้งประเทศ และพี่น้องชาวใต้ทุกๆท่าน พันธกิจของบริษัท หรือคำมั่นสัญญาในการให้บริการของบริษัทภัทรนครโลจิสติกส์ หรือมีคำย่อว่า PNL จึงได้ถูกกำหนดเพื่อเป็นกบฏ หรือชี้ประวัติศาสตร์ในการดำเนินธุรกิจมารวม 30 ปี เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศในการดำเนินธุรกิจอย่างครบวงจร นอกจากนี้เรายังตั้งปณิธานของบริษัทไว้ว่าขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการส่งเสริม หรือเพิ่มความสุขให้กับพี่น้องคนไทยต่างประเทศและพี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับ ดังพันธกิจที่ว่า Creative Logistics สวัสดีครับ
Call Center One Stop Service เรามีหน่วยงานประสานที่เป็นเอกภาพที่ช่วยให้คำปรึกษากับลูกค้าทำให้ลูกค้าติดต่อประสานงานได้ง่าย และตรวจเช็คราคาก่อนส่งได้อย่างสบายใจ เรามีรูปแบบการให้บริการที่หลากหลาย 1. รูปแบบการบริการแบบ Express การบริการแบบด่วนพิเศษ เป็นการขนส่งสินค้าแบบรายชิ้น ที่สามารถจัดส่งสินค้าภายในเวลาที่กำหนดภายใน 24 ชั่วโมง 2. รูปแบบการบริการแบบ Transportation การขนส่งสินค้าแบบเหมาคัน เป็นการบริการขนส่งสินค้าจากต้นทาง คือจากคลังสินค้าของบริษัทลูกค้า ไปยังจุดหมายปลายทาง เช่นร้านค้า หรือคลังสินค้าปลายทาง ตามระยะเวลาที่กำหนด 13-15 ชั่วโมง 3. รูปแบบบริการแบบ Warehousing and Logistics การบริการดูแลคลังสินค้าพร้อมจัดส่งครบวงจร เป็นการเก็บรักษาในคลังสินค้า และกระจายสินค้าไปยังศูนย์ต่างๆ หรือจุดหมายที่ลูกค้าต้องการ 4. รูปแบบบริการแบบ Miscellaneous Transport การขนส่งสินค้าแบบเบ็ดเตล็ด เป็นบริการขนส่งสินค้าจากต้นทาง คือสถานีรับส่งสินค้าของบริษัทไปยังจุดหมายปลายทาง เช่นร้านค้า หรือจุดหมายที่ลูกค้าต้องการภายใน 48 ชั่วโมง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ผมจุบบริษัทภัทรนครโลจิสติกส์ครับ ภัทรนครมีการบริการขนส่งอยู่ 3 ประเภทครับ ประเภทแรกคือบริการแบบเบ็ดเตล็ด ประเภทที่ 2 คือบริการแบบเหมาเที่ยว ประเภทที่ 3 คือบริการแบบ express หรือส่งฮอดหน้าบ้านเลยครับ ภัทรนครยังมีส่วนร่วมในการส่งเสริมสร้างศักยภาพในกระบวนการห่วงโซ่อุปทาน หรือภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่า supply chain ครับ มีในอีกหลายอุตสาหกรรมได้อย่างภาคภูมิใจและต่อเนื่องตลอดมาเชื่อถือได้ครับผม
เรามีระบบการรับสินค้าด้วยการตรวจนับสินค้า การประเมินราคาสินค้า จากนั้นทำการระบุสินค้าด้วยบาร์โค้ด ในขั้นตอนการลำเลียงสินค้า เรามีการตรวจนับสินค้าเรียงลำดับขึ้นพาเลต เขียนแผนผังสินค้าลำเลียงขึ้นรถบรรทุก การกระจายสินค้า เรามีการวางแผนการจัดส่ง การตรวจสอบก่อนที่จะส่งสินค้า IT and GPS เรามีระบบซอฟต์แวร์ในการติดตามการขนส่งตลอดเส้นทาง โดยใช้ระบบ GPS ซึ่งจะทำให้ลูกค้าทราบสถานะของสินค้าได้ตลอดเวลา ด้านการประกันภัย เรามีการรับประกันสินค้ากับทางบริษัทประกันภัยชั้นนำที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมกับสินค้าและมูลค่าของสินค้า เพื่อเป็นหลักประกันในมูลค่าสินค้า ขณะการส่งมอบให้ถึงมือลูกค้าปลายทางอย่างมั่นใจ เช่น วิริยะประกันภัย นำสินประกันภัย LMG สินมั่นคง KSK เมืองไทยประกันภัย ทิพยประกันภัย อาคเนย์ประกันภัย MSIG เป็นต้น Maintenance Real Time ทางบริษัทมีหน่วยงานซ่อมบำรุงทั้งในและนอกสถานที่ บริการตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจในการขนส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าให้ทันตามกำหนด ด้วยประสบการณ์การให้บริการด้านโลจิสติกส์ของภัทรนครโลจิสติกส์ทำให้เป็นที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าของเราเองเป็นอย่างดี และเราได้ประเมินผลความพึงพอใจในการให้บริการ และปรับปรุงการให้บริการอยู่เสมอ
สวัสดีเจ้า น้องยาวเจ้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บริษัทภัทรนครโลจิสติกส์จำกัด และบริษัทในเครือ มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริม และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสินค้าที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือที่บ้านเฮาฮ้องกันว่าโอท็อปทั่วประเทศ ยกตัวอย่างเช่น งานไม้มะม่วงแปรรูป งานจ้องบ่อสร้าง งานกระดาษสา งานกระเป๋าผ้าแฮนด์เมด และก็งานเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก นี่เป็นส่วนหนึ่งในการยกตัวอย่าง ยังมีแหมสปาอุตสาหกรรมที่ยังบ่ได้อู้ถึง
สวัสดีครับ ผมดุลนะครับ แกมโบเป็นแบรนด์รองเท้าลำลองสำหรับวัยรุ่นด้วยงานออกแบบสีสันและคุณภาพ รองเท้าของเราเป็นลักษณะที่เป็นกล่องขนย้ายล่าช้า เวลาในการเข้าห้างเกิดความจำกัด ภัทรนครโลจิสติกส์จึงเป็นบริษัทขนส่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี รวมถึงระบบการจัดการตรวจเช็คสินค้ามีบาร์โค้ดกำหนดเวลาส่งสินค้าได้
สวัสดีค่ะ เปียจาก Go City นะคะ Go City เป็นบริษัทจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์รองเท้า เสื้อผ้ากีฬา ภายใต้แบรนด์ Go City GC Fast แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะคะ เราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากว่า 60 ปีแล้วค่ะ ในด้านคุณภาพและบริการ รู้จักภัทรนครโลจิสติกส์ได้อย่างไรล่ะคะ เป็นการแนะนำปากต่อปากจากลูกค้าของ Go City เองค่ะ ซึ่งพูดถึงการให้บริการที่ประทับใจของภัทรนครโลจิสติกส์และรู้จากการประชาสัมพันธ์ของบริษัทภัทรนครโลจิสติกส์ทำให้รู้ว่ามีบริษัทขนส่งตั้งอยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรมผลิตรองเท้า มีกระบวนการรับสินค้าที่มีระบบ แล้วก็มีทีมงานในการรับสินค้าไว้คอยบริการอย่างเป็นกันเอง และที่สำคัญราคาค่าขนส่งย่อมเยา แต่คุณภาพการบริการเกรด A ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอนะคะ บริษัทเซ็นทรัลแอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องปรับอากาศยี่ห้อเซ็นทรัลแอร์ค่ะ ซึ่งเป็นยี่ห้อของคนไทยนะคะ สินค้าของเราเป็นเครื่องปรับอากาศที่มีความหลากหลายประเภทนะคะ มีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ทำให้การจัดส่งต้องใช้ความระมัดระวัง และบริษัทภัทรนครโลจิสติกส์มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่เราต้องการค่ะ
ค่ะออนร้านแหวกแนวนะคะร้านเราผลิตสินค้าเป็นประเภทเฟอร์นิเจอร์ร้านเราทำดำเนินการมาอยู่ 12 ปีแล้วค่ะแล้วก็รับผลิตและออกแบบสินค้าที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดสินค้าเราส่วนใหญ่เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างหนักเราจึงจำเป็นต้องเลือกใช้บริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในการขนส่งแล้วก็มีประสบการณ์ในการขนย้ายสินค้าค่ะเราจึงเลือกใช้บริษัทภัทรนครโลจิสติกส์ซึ่งภัทรนครสามารถส่งสินค้าให้เราถึงมือลูกค้าโดยที่ไม่ชำรุดเสียหายได้พร้อมที่จะส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ตามกำหนดระยะเวลาที่เราต้องการค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านดาวแฮนด์เมดนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ศูนย์หัตถกรรมบ้านถวาย โซน 2 และโซน 99 นะคะ ร้านของเราเปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2540 ร้านของเราเป็นร้านที่ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ทำจากมือนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากไม้สัก แล้วมีลูกค้ามากหน้าหลายตาจากต่างประเทศ แล้วก็จากต่างจังหวัดเข้ามาซื้อ เราก็จะเลือกใช้บริษัทภัทรนครขนส่งนะคะ ให้บริการด้านการขนส่งที่มีคุณภาพ มีการบริการหลังการขายที่ดี มีการปรับเปลี่ยนระบบการจัดการให้ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ครับ ผมวสันต์ เดชกัน นายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจสินค้าหัตถกรรมบ้านถวาย และรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้อยากจะมาให้ข้อมูลเรื่องของการขนส่ง โดยปกติแล้วขนส่งโดยทั่วไป การประเมินราคาสินค้าค่าขนส่ง จะไม่สามารถประเมินได้ทันทีนะครับ เพราะบางรายเนี่ยเราต้องเอาสินค้าไปให้ บริษัท ขนส่งเนี่ยประเมินสินค้าที่บริษัทเขาก่อน พูดง่ายๆว่าต้องยกสินค้าจากจุดที่เราอยู่เนี่ย move ไปที่บริษัทเขา แต่ทางภัทรนครโลจิสติกส์สามารถประเมินราคาสินค้าได้ทันทีนะครับ แค่ขอเรื่องของรายละเอียดของสินค้าขนาดกว้างคูณยาวคูณสูง และสถานที่ส่งนะครับ แค่นี้ทางบริษัทก็สามารถแจ้งราคาได้ทันทีนะครับ
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อยุทธพงษ์เรืองศิรินะครับก็ปัจจุบันเป็น ผู้จัดการทั่วไปนะครับบริษัทเชียงใหม่เฮลตี้โปรดักต์จำกัดครับก็บริษัทของเราดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งมาเป็นเวลากว่า 40 ปีแล้วนะครับโดยเป็นผู้รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งนะครับแล้วก็ผลิตแล้วก็จำหน่าย ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพจากผึ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งนมผึ้ง เกสรผึ้งนะครับหรือว่าจะเป็นพวกวัตถุดิบน้ำผึ้งที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับกระบวนการขนส่งครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากโดยเฉพาะในเรื่องของเวลานะครับก็จะต้องจัดส่งอย่างรวดเร็วทันใจเพื่อให้ถึงมือผู้บริโภคนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องการบริษัทขนส่งครับที่เข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์ของเราครับซึ่งตรงนี้ทางภัทรนครโลจิสติกส์นะครับก็สามารถตอบโจทย์ทางบริษัทของเราได้อย่างชัดเจน
สวัสดีครับผมไพโรจน์จันหอมในนามบริษัทที่รับผิดชอบผลิตตรงส่วนของกระเป๋า ที่รองรับการให้บริการผู้ ที่ขายกระเป๋าอยู่ในห้างเซ็นทรัลและก็แหล่งท่องเที่ยวมากมายจนกระทั่งสามารถที่จะส่งสินค้าไปขายยังต่างประเทศได้หลังจากนั้นเราก็หาบริษัทขนส่งนะครับที่จะส่งสินค้าของเราไปสู่มือผู้ขายนะครับ เราก็มีการติดต่อกับบริษัทภัทรนครโลจิสติกส์เพื่อส่งสินค้า ลูกค้าตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าการบริการของภัทรนครโลจิสติกส์ดีเยี่ยมในด้านของการขนส่ง นะฮะตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับบริษัทภัทรนครโลจิสติกส์ยังมีบริษัท หลายบริษัทที่ support ตัวเรา support วัตถุดิบในการผลิตไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำโฟม หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตกระเป๋าได้เป็นอย่างดีนะครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ภัทรนครโลจิสติกส์เมื่อใช้บริการแล้วมีความสุขครับผม
สวัสดีค่ะ พี่แมวลานานาคอลเลกชันค่ะ โรงงานของเราผลิตงานจากงานไม้สักเก่าค่ะ ก่อนหน้านี้พี่แมวมีปัญหาเรื่องการขนส่งสินค้าให้กับลูกค้ามาก เพราะพี่แมวอยู่จังหวัดลำพูน เวลาที่จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าจะต้องบรรทุกขนส่งมาเองในตัวเมืองเชียงใหม่ เพราะไม่มีบริษัทขนส่งไหนที่จะมารับสินค้าเราถึงที่ พอบริษัทภัทรนครมาโฆษณาประชาสัมพันธ์ซึ่งตรงกับความต้องการและการแก้ไขปัญหานี้ของเราได้ทำให้พี่แมวสามารถขายสินค้าได้มากเพิ่มขึ้น และกล้าที่จะตัดสินใจในการขายสินค้าได้มากกว่าเดิม โดยไม่ต้องกังวลใจว่าจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้ทันหรือเปล่า และที่สำคัญบริษัทภัทรนครโลจิสติกส์ยังสามารถเก็บเงินค่าขนส่งได้ทั้งต้นทางและปลายทาง พร้อมมีการบริการขนส่งให้ลูกค้าถึงที่
งานไม้บะม่วงบ้านเฮาเป็นภูมิปัญญาจาวบ้านที่นำไม้จากต้นบะม่วงมาแปลงและพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบ ดังนั้นการขนย้ายสินค้าต้องมีความเข้าใจ และระมัดระวังสินค้าค่อนข้างสูง ภัทรนครมีความเข้าใจในตัวสินค้า และมีทักษะในการขนย้ายที่ดี ส่งสินค้าได้ทันท่วงทีเจ้า
สวัสดีครับผมศิลภพ ปวรมทักษ์นะครับ เป็นเจ้าของโรงงานกระดาษสาแห่งนี้ครับที่นี่บ่อสร้างนะครับ โรงงานกระดาษสาของผมเนี่ยได้เริ่มก่อตั้งมาเมื่อพ.ศ. 2540 นะครับเข้าปีที่ 19 นะครับ สินค้าของเราเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่หลากหลายรายการถ้าพูดถึงแบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2,000 กว่าแบบนะครับเริ่มต้นการทำก็คือจะเป็นลักษณะกระดาษสาแผ่นก่อนสินค้าของเราประกอบไปด้วยนะฮะมีทั้งอัลบั้มสมุดโน้ตกรอบรูปนะครับแล้วก็มีพวกถุงพวกกล่องแล้วก็เราผลิตตามออเดอร์ลูกค้าสั่งด้วยครับสำหรับบริษัทขนส่งที่เราเลือกของพระนครเนี่ยนะฮะเป็นการบริการที่ดีมากนะครับนะฮะในการบริการด้านฉับไวในการมารับสินค้า ในการขนส่งพนักงาน มารับสินค้าเนี่ยตรงต่อเวลานะครับแล้วก็เวลาได้ไวมากแล้วก็นะฮะติดต่อประสานงานเรียบร้อยมากครับบริการด้วยใจฉับไวตรงเวลาต้องใช้บริการภัทรนครโลจิสติกส์
สวัสดีค่ะ ชื่ออรัญญาอยู่ร้านร่มหลวงตุงงาม ร้านร่มหลวงตุงงามอยู่บ่อสร้างซอย 4 อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ร่มหลวงเป็นสินค้าที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดเชียงใหม่มาช้านาน ทำไมถึงเลือกใช้ภัทรนครล่ะคะ เพราะว่าภัทรนครใกล้บ่อสร้าง การบริการเยี่ยม พนักงานเป็นกันเอง เวลาใช้บริการก็สามารถปิดถึงค่ำได้ หากคิดจะส่งสินค้าจากบ่อสร้าง ต้องภัทรนครโลจิสติกส์เท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับผมนัทจากร้านโซโก้นะครับร้านของเรานะครับก็เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายชุดนักเรียนชุดยูนิฟอร์มชุดกีฬารวมไปถึงอุปกรณ์กีฬาไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทยและต่างประเทศทำไมถึงเลือกใช้ขนส่งภัทรนครล่ะครับเพราะขนส่งภัทรนครเนี่ยมีศูนย์กระจายสินค้ามากที่สุดในภาคอีสานครับนอกจากนี้ยังเป็นการตอบโจทย์ลูกค้าเราสามารถส่งสินค้ารวดเร็วทันใจในราคาย่อมเยาให้กับร้านของเราได้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ เก๋นะคะราชสีมาโฟแอร์ค่ะ ทางร้านเราจำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ และสามารถหาเครื่องปรับอากาศให้ตามที่ลูกค้าต้องการได้ ทางร้านเลือกใช้ขนส่งภัทรนคร เพราะว่าเครื่องปรับอากาศของเรามีขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน สามารถดูค่าขนส่งได้เลยโดยไม่ต้องโทรถาม ส่วนของการบริการของภัทรนคร มีการบริการที่รวดเร็วและประทับใจค่ะ
JS1 Auto Work ตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ทางเราเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์หลากหลายยี่ห้อ และเป็นศูนย์บริการรถยนต์แบบครบวงจร PNL มีบริการด้านขนส่งที่เราเลือกใช้บริการและประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นแบบเหมาคัน ส่งสินค้าด่วน หรือแบบเบ็ดเตล็ด ที่ราคาย่อมเยาและบริการดีเยี่ยม มีปัญหาด้านขนส่งปรึกษา PNL แล้วท่านจะได้รับคำตอบที่ประทับใจพร้อมบริการที่เป็นกันเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ติ๊กณปภัสนะคะ ร้านณปภัสของเราจะเป็นร้านขายส่งรองเท้าทุกชนิดทุกยี่ห้อค่ะ มีทั้งรองเท้านักเรียน รองเท้าลำลอง ในราคาที่เป็นกันเองค่ะ ค่ะที่เลือกใช้บริการของภัทรนครนะคะ ก็คือในเรื่องของราคานะคะที่ย่อมเยา แล้วก็สินค้าที่จัดส่งถึงร้านเนี่ยยังคงสภาพที่เรียบร้อย ที่ประทับใจภัทรนครนะคะ ก็คือในเรื่องของการให้บริการค่ะที่เป็นกันเอง แล้วก็ทางเราสามารถที่จะติดตามสินค้าได้อะค่ะ มันทำให้เราไม่เสียโอกาสในการขายอะค่ะ
สวัสดีครับ ผมกฤษดานะครับจากร้านคอกพิทขอนแก่นอาณาจักรยางยนต์นะครับร้านเราเป็นศูนย์บริการยางรถยนต์ครบวงจรที่ให้บริการทั้งยางรถยนต์ล้อแม็กและช่วงล่างนะครับครบวงจรใหญ่ที่สุดในภาคอีสานครับ การบริการของภัทรนครโลจิสติกส์สามารถตอบโจทย์ความต้องการของทางบริษัทได้เป็นอย่างดี เรื่องรถเรื่องยางเชื่อใจคอกพิทขอนแก่นอาณาจักรยางยนต์เรื่องขนส่งเชื่อใจภัทรนครโลจิสติกส์ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบีค่ะจากบริษัทไทยพิทักษ์ทูลแอนด์โฮมมาจำกัดค่ะหรือที่รู้จักกันในนามทูนโปรพัทค่ะบริษัทของเราเป็นบริษัทที่จำหน่ายสินค้าให้กับ ทั้งหน่วยงานของรัฐบาลหน่วยงานของเอกชนโรงเรียนเทศบาลอบต ดังนั้นบริษัทของเราจำหน่ายทั้งสินค้าวัสดุก่อสร้างสินค้าโครงสร้างได้คุณภาพเพราะว่าเราใช้การขนส่งของภัทรนครโลจิสติกส์ค่ะ บริษัทขนส่งภัทรนครนี้เป็นบริษัทขนส่งที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพขนส่งวัสดุสินค้าให้ถึงมือเราก็จะนำไปส่งถึงลูกค้าได้อย่างทันเวลาทุกสิ่งพร้อมสรรพสำหรับช่างและคนรักบ้านนึกถึงเรานะคะทูนโปรพัทค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมบริษัท Big Lot Home Product เป็นบริษัทขายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคาบ้าน ให้กับผู้รับเหมาเจ้าของบ้านและร้านค้า ในราคาที่ถูก ซึ่งสอดคล้องกับบริษัท ขนส่งภัทรนครโลจิสติกส์ ที่มีการจัดส่งสินค้าที่รวดเร็ว ครบถูกต้อง ทำให้ผมสามารถบริการลูกค้าให้เกิดความประทับใจได้ ครับ
สวัสดีค่ะ ร้านเฮงเจริญเพ้นท์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนวัฒนานุวงศ์ จังหวัดอุดรธานี ทางร้านจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับงานสีรถยนต์และรับซ่อมผสมสีรถยนต์ทุกชนิด ลูกค้าหลักของเราก็คืออู่ซ่อมพ่นสีและลูกค้าทั่วๆไปค่ะ ภัทรนครมีการจัดวางสินค้าเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ให้การบริการที่รวดเร็วนะคะ ทางร้านมีความประทับใจในการขนส่งสินค้าของทางภัทรนครโลจิสติกส์ขอบคุณค่ะ
ภัทรนครโลจิสติกส์สร้างสรรค์การให้บริการคุณภาพ และสร้างนวัตกรรมใหม่ที่ดีกว่า